ไอ้เหี้ยประมาณห้าตี้ได้
ยาวเลย
ไปทำไมมัน ก็จะ ไปยิงถูกปะล่ะ
โอ้โหบนยังไงล่ะเป็นไงบนล่ะ
โอจิกิเพียบเลยไปได้ไง
จริงๆปะล่ะดูดิ
เจอเบอร์ริวก็ต้องเบอร์ริวแหละเนี่ย โอ้ยกันโลก ดาเมจแม่งเบายิบหายเบากว่าแต่ก่อนเยอะเลยอะไอโฟอะ
ที่เขาบอกตอนเนี้ย เอ็มโฟร์
เห็นมาบอกว่าลดไปแค่หนึ่งเองนะ
เอ็ม โฟร์ เปรียบเสมือนปืนแก๊ปเบอร์ริวอยู่ระดับหนึ่ง ไปอ่านกระทู้มาใช่ไหม
แต่คนเล่นเยอะอยู่นะ เอ็ม โฟร์ ไอ้กีนยังเล่นอยู่ แต่ถ้าเจอมันก็เปลี่ยน
มีก็เล่นไม่มีก็ไม่เล่นใช่ไหม
เออ
พี่โอเล่นเลยนะวิลามาแบบใจที่หายเล่นเล่นแต่สกาด
เหมือนเมื่อก่อนนะ
เออ เอฟ โฟร์ ไม่จับ ได้มอไซค์นี้ครับนี้
สองล้อปะ
อ่า
เอามามา
ใครโดนอ่ะ
กี่ล้อ
ยิงล้อทุกรอบ
เออ
กูละดิฟเลยรถดิฟรถเลยเมื่อกี้
เหยียดแม่โคตรน่ารำคาญเลย
กูดิฟรถเลยเมื่อกี้ <laughs> เจ็ดแม่ จะหมุนไปช่วยมึงแล้ว
คือพี่อยู่นิ่งๆนะเวลาเวลาไม่บอกจุดใครไม่ก็ดีอยู่แล้วอ่ะ
เล่นบนเขาดีกว่าเรา โดน mark เนี่ย mark สาม เฮ้ยเล่น เผื่อทิมยาร์ดว่ะ ตรงนี้ป่ะ เล่นตรงนี้ป่ะ
เหี้ย
อยู่ตรงนี้นะ เผื่อวง มันต้องทิมยาร์ดตรงกลาง เราเล่นไหนกันอ่ะ ไปไกลไปอ่ะ
เนี่ย
โคตรได้มารอ
เราก็ไปสเกาบ้านก่อนนะ เอาสตีว่าบ้านไปก่อน
ในยานแล้วมึงเนี่ย มาไซมาแล้วมาไซมา
เงียบนะเงียบนะเงียบปล่อยปล่อยปล่อยที่ปล่อย กูอยากเชื่อเลย
แตกยังแตกยังแตกยังแตก
เลยไปไหนอะ
โอดินฟรี ฟรีฟรีกลางถนนเนี่ย ตายเลย
แล้วยืนวัดทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เอ๊ะแม็กดำแบลดิแม็กดำมาเจม
โอ้ยยัดแม่
เจมเผื่อเผื่อแม็กดำด้วยนะ
ฝ่ายเคมฝ่ายเคมมาแล้ว
ปวดเผื่อ
โล่ง
เผื่อแม็กดำกูด้วย
โล่งจัด โล่งจัด
ฝ่ายเคมมาแล้ว
โอเค
<laughs>
รถมันล้มเหรอวะ
ยายางมันแตกยิงโดนยาง
ขั้นลงมาเอาเลย
แม็กดำกูได้บ้าไม่รู้
เจอ
คิดเลยแล้วกูเก็บเสียงนะ จับเครื่องนะดับเครื่อง
เจ็บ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 
เทรดเทรดเทรดช่วยเทรดช่วยเทรดช่วยเทรด
หัวแตกหัวแตก
ตามอยู่ตามอยู่เดินเลยเดินเลยเดินนำนำเลย
ปาระเบิดนะปาหลังบ้าน อย่าเดินไปหลังบ้านอย่าเดินอย่าเดิน
เออเน็ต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 เข้าบ้านเน็ตเข้าบ้าน อย่าเข้านะอย่าเข้าบ้านนะ
ตัวนี้เขาได้ตัวนี้เขาได้ ตัวนี้เขาได้ตัวนี้เขาได้ มันอยู่ในห้องข้างน้ำ
อยู่มาร์คสามมันไม่เล่นในบ้าน ชุบได้ปะชุบได้ปะคนหนึ่ง โอดินชุบก่อนโอดิน
อยู่เฉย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 
ให้อูเล่น ให้อูเล่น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 
เอาใครชุบป่ะ
ให้อูเล่น
ขับนะขับนะ
อูเล่นเลยอูยิงยิงยิง
ถูกกดมันอย่าให้มันมากดมันอย่าให้มันมา
ยิงสกัดไว้อะเออ
ถ้ากดมันไว้อย่าล็อก
ระวังระวังระวัง
มันต้องใช้รถว่ะ
ผมมาสาม ตายมาสามตายนะ
ตายเลยเหรอ
มาสามตายเลย มันเป็นโดนข้างหลังมันโดนทางนี้ยิงอีกนี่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 
อ๋อเออใช่ใช่ข้างหลังหลัง
มักหนึ่งมักหนึ่งอีก
ตรงสโมกไกลๆ ซูมไปเลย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 ซูมเลย
หัวมันแตกนะไม่ใช่ได้ยิงไป
ช่วยยิงนะมันจะต้องขึ้นอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ให้มันโดดลงมาแล้วเหรอวะนะ
จะต้องเล่น ยังยังยังอยู่มันกำลังอยู่ประมาณ ประมาณนี้มาร์คสาม โดนหลังไอ้เหี้ยเห็นสามคนเลยนะตอนแรกอ่ะ
ข้างล่างก็มีสัตว์เลยของเนี่ย
เดี๋ยวไปดูไปดูหลังให้
พักหนึ่งมีนะ เราต้องวิ่งทางเดิมกลับไปเนี่ย
เอารถนะเอารถเอารถได้นะเอารถไหลอะ
ไม่ไม่เราเนียนวิ่งได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันมันมูฟแล้วไอ้รถอะ
ล้อขวาเลยป่ะ
มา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 เลาะเลาะเลาะขวาเลย
หายไปนะ
ไกลๆยิงไกลๆยิง บ้านนู้น
กูสกูสโมกได้ปะสโมกได้ปะ
บ้านมาร์กหนึ่ง
กูสโมกนะกูสโมกวิ่งนะ
ใช่ใช่ใช่ smoke smoke
ไป
ไม่รู้ขับรถ
เฮ้ยรถมาหน้าเรา
มันแทงมันแทง
ที่เดียวกันเหรอ
ไม่รู้
รอดูวงก่อน
เลาะเนี่ยไปนะ
เออรอดูวงก่อน
มันต้องวิ่งโล่งกันเลย
ไม่งั้นเราก็ไม่งั้นเราก็เข้าตีบ้านสามเลย ปาเนตปาอะไรขึ้นไปเลย
เล็งซ้ายซ้ายล่าง
บ้านนี้อยู่ดาดฟ้าเลย
ตอนนี้ตอนนี้มันเป็นเนินอยู่ตรงเนี้ย
โอ้โหได้เราอยู่ได้เราอยู่ได้
มาร์คสามมันเป็นเนิน
ดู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 บ้านนี้ให้หน่อยดิมีชั้นสาม
เราอยู่ได้
สองเมตรสองเมตรนี่เลยมานี่เลย
ดาดฟ้าใช่ปะ
มีเออชั้นชั้นสุดท้ายเลย หย่อนระเบิดขึ้นไปได้เลย
ซ้ายฟูสโมกว่ะ
มักสามวิ่งอ่ะบ้านหน้ามึงอ่ะ ยิงใครวะ
ล็อกได้ปะหน้าต่างยิงให้หน่อยเดี๋ยวจะวิ่ง ดูมาร์คสามหน่อย
มาสามยิงอยู่ มันไม่อยู่แล้วนะ ปวดมันน็อกมันน็อกกูชุบได้เอาดิน ไม่ต้องไปต้องปาก็ได้
ปาดิ
มันน็อกมันน็อกข้างบน
บ้านไหน
มักสามเอาไปมักสาม วิ่งวะ
ตีซ้ายได้ปะ
ล็อกไว้ก่อนนะนี่นี่เล่นข้างในอยู่นะ จมูกก็มันบัง
ไม่มีสโมกเปิดนะ
ต้องต้องแค่
ปาแฟดสูงต้องปาแฟดสูง
มันน็อกมันน็อกกี่ตัวแล้ววะน่ะ
มันน็อกตัวหนึ่งมันน็อกตัวหนึ่ง คิดให้หน่อยดิ
อะไรนะ
ตรงสโมกเลยเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นอยู่ในกำแพง วิ่งแล้ววิ่งแล้วนะ ในบ้านปะ
นี่นี่น็อกเพิ่มอีกตัวหนึ่งฉีกขวามาเล่นได้หน่อย
ปาโดดเข้าบ้านนะ
ข้างบ้านน็อกน็อกอีกตัวหนึ่ง ไปเดิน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 อูเดินอูอู ซ้าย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 ห้องซ้าย
นี่ซ้ำนะนี่ซ้ำนะ
โอดินหาจังหวะตีหน่อยโอดิน
ตายตายตายทั้งตายทั้งตาย เคลียร์เคลียร์เคลียร์
สามสองอยู่ข้างนอก
เหลือในบ้านเหลือในบ้านในบ้าน
เย้ยมองไม่เห็น โบกเยอะมากหาทางออกไม่เจอ
น็อก เจ็บแล้วอ่ะสโมคให้หน่อยได้ปะชุบอะตรงเนี้ย
พี่มีสมอง
มันไม่ได้นะดูวง
สองสาม เฮ้ยมันวงมันช้า
มาวนช้าวนช้าพี่หู
ได้ไม่ได้เฮียโดนยิง
โอดินวิ่งชิดกำแพงให้หน่อยโอดิน
เออชิดอยู่ล็อกล็อกล็อกมันออกอยู่
เออล็อกไว้ล็อกไว้ ปั๊มยาแล้วชุบนะ สามต่อสอง ไม่ทันสโมกอะ
เราถูกอาหารเยอะเลย
เน็ตเข้าเน็ตเน็ตเน็ตเข้าสโมกไม่ได้อะ
ปูเยอะพี่หูปูเยอะ
ย่องไปย่อง ย่องย่องไปชิดข้างบ้านเลยเนียนเนียน
เออเด็กข้างบ้าน
ข้างหลังมันอะ เนียนไปอยู่ข้างข้างหลังตรงข้างข้างบ้านมันอะ เนียนเข้าไปเลยสโมกเยอะๆแล้วก็เนียนเข้าไป
ไม่ใช่วะ จากตามหมอ ไว้ข้างหน้ากูไอ้เหี้ย
ในบ้านเหรอ
มาอยู่ข้างนอกนอกข้างนอกข้างหน้ากูเลยเนี่ยตรงแพง เออข้างหน้ามึงเลยเนี่ยข้างหน้ากู
จับดิจับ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 
สวย
เด็ดแม่ชนะ ยี่สองหนึ่งเหรอ
ตื่นหรอ
โอ้น่าจับชุบตั้งแต่แรกตอนแรกอ่ะ
โดนยิงคิวแป๊บหอย
Infinite power.
พัน